ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ช่องคุณต้นไอทีค่ะ ก็มีบอนสีมาแบ่งปันพี่ๆและก็ FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ จะบอกก่อนนะคะว่าบอนสีทุกต้นของแอดมินนะคะ จะเป็นการแยกหน่อค่ะ แล้วข้างล่างนะคะ มีหัวค่อนข้างใหญ่ อีกอย่างนะคะแอดมินไม่ได้อยู่บ้านนะคะ ประมาณเกือบ 1 เดือนนะคะ กลับมาก็ลักษณะของน้องบอนสีก็มีการทิ้งใบนะคะ ก็ แอดมินจะบอกเลยว่าสำหรับคนที่รับได้นะคะ ก็ ยังไงก็ลองดูนะคะ สนใจก็แอดไลน์นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ โทรหาแอดมินได้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้แอดมินทำคลิป จะปล่อยบอนสีหลายรอบแล้วค่ะ แต่ว่าไม่มีเวลาปล่อยสักทีนะคะ ก็วันนี้อาจจะมีบางใบนะคะ ที่เขากำลังทิ้งใบค่ะพี่ๆ แต่รับรองเลยว่า บอนสีแอดมินทุกต้นเนี่ยค่ะ มีการเหมือนต้นแม่ทุกต้นเลยนะคะ สำหรับ เซตแรกนะคะพี่ๆมาดูกันเลยนะคะ คือต้นนี้นะคะเขาตอนแรกเลยเขาก็ มีใบค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เขาทิ้งใบไป เพราะว่าแอดมินไม่ได้อยู่บ้านนะคะ ก็ไม่ได้ดูแลต้นแรกนะคะ หัวใหญ่มากค่ะ ถ้าพี่ๆได้ดูคลิปของแอดมินก็ จะเห็นว่าหัวค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วน้องก็แข็งแรงแล้วล่ะ แล้วก็มีหลอดใหม่ขึ้นมานะคะ แล้วแดงแดงอยู่แล้วนะคะ ต้นแรกเลยนะคะ พี่ๆนี่ค่ะ นี่สำหรับต้นแรกนะคะ พี่ๆนี่ดูเลยนะคะ แล้วมีหลอดใหม่ขึ้นมานะคะ แล้วแอดมินจะบอกว่าคือ ยังไงก็แดงแปรดค่ะพี่ๆแล้วหัวค่อนข้างใหญ่ อันนี้คือกระถาง6นะคะพี่ๆค่ะ ต้นแรกค่ะสำหรับต้นแรกนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นที่2นะคะ มีอย่างที่บอกก็คือมีพี่จองอยู่นะคะ แต่ว่าเขาก็ทิ้งใบไปค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวยังไงนี่เลยนะคะ ต้นที่2นะคะ ทุกใบนะคะจะมีป้ายอยู่ทุกใบอยู่แล้วนะคะ นี่สำหรับหลอดใหม่เขา ถึงเขาจะทิ้งใบนะคะพี่ๆแต่ว่าหลอดใหม่ที่ขึ้นมาก็จะมีการป้ายอยู่แล้ว จะมีป้ายอยู่แล้วนะคะ นี่เลยนะคะ นี่สำหรับ แล้วก็3ต้นนี้นะคะ หัวใหญ่มากเลยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็ แจ้งได้เลยสำหรับบางต้นเนี่ยค่ะ อย่างเช่นเนี่ยใบนี้นะคะ เวลาแอดมินส่งนะคะแอดมินขออนุญาต เอาใบออกนะคะ เพราะว่านี่ค่ะ เพราะส่งไปยังไงก็ต้องใบก็ยังไงก็ต้องเอาออกอยู่แล้วนะคะพี่ๆนี่สำหรับต้นที่3นะคะ ต้นที่4นะคะพี่ๆอย่างนี้เลยที่แอดมินไม่เอาออกเพราะอยากให้เห็นว่า บางใบที่แอดมินไม่เอาออกเนี่ยค่ะเพราะว่าแอดมินมองว่าคือจะให้พี่ๆเห็นนะคะว่าเขาอะ บอนสีแอดมินเนี่ยค่ะยังไงก็ป้ายนะคะป้ายทุกใบอยู่แล้วนี่ต้นที่4นะคะแล้วก็มีหลอดใหม่ขึ้นมานะคะแล้วก็มีการทิ้งใบนะคะเดี๋ยวใบที่เสียแอดมินต้องขออนุญาตเอาออกนะคะพี่ๆยังไงก็มีป้ายออกมานะคะ สำหรับต้นที่ 5นะคะนี่น้องเป็นต้นเล็กนะคะนี่แบบนี้เลยยังไงก็ป้ายนะคะมีใบเนี่ยแตกแล้วนะคะยังไงก็ป้ายแล้วก็อย่างที่แอดมินบอกก็คือว่า ใบสำหรับบางใบนะคะที่ มีการทิ้งใบแอดมินก็ต้องขออนุญาตดึงออกนะคะเวลาเราแพ็คนะคะ อันนี้สำหรับชายชนนะคะทั้งหมดคือ5ต้นด้วยกันนะคะเพราะต้นที่6นี่ได้ทำการแบ่งปันไปแล้วนะคะพี่ๆไปค่ะเราไปต่อที่เซตที่2นะคะจะเป็นยอดมงกุฎ คือ ต้นแม่ค่ะถ้าใครดูคลิปนะคะเขาด่างฮับๆอยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้แตกมาด่างอยู่แล้วนะคะนี่คือต้น ด่างแบบสุดๆเลยค่ะด่างแบบสวยๆกันเลยนะคะสำหรับต้นที่1ของยอดมังกุฎนะคะนี่ อย่างที่บอกค่ะมันเขาทิ้งใบนะคะยังไงแอดมินก็ เวลาที่พี่ๆเอฟไปนะคะแอดมินจะ ต้องดึงออกอยู่แล้วนะคะ ค่ะอยากให้เห็นนะคะว่าเขาฮาร์ปจริงๆค่ะเนี่ยค่ะนี่สำหรับต้นที่1นะคะพี่ๆค่ะต้นต่อไปเลยนะคะ ต้นที่2ค่ะจริงๆต้นนี้เขาจะเป็นต้นใหญ่มากเลยนะคะแต่ว่าแอดมิน ไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะนี่ค่ะเขาฮาร์ปอยู่แล้วนะคะพ่อแม่เขาฮาร์ปนะคะ <coughs> แล้วก็รากนะคะรากเต็มกระถางแบบนี้เลยนะคะต้นที่2นะคะ หัวใหญ่มากค่ะพี่ๆไปดู ไปดูในคลิปได้เลยพอดีแอดมินอย่างที่บอกคือไม่ได้อยู่บ้านนะคะเขาก็เกิดการทิ้งใบกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะแอดมินก็ว่าจะทำการปล่อยหลายรอบแล้วแต่ก็ไม่ได้ปล่อยสักที โอเค ต่อไปจะเป็นต้นที่3นะคะพี่ๆถ้าใครสนใจก็กริ๊งกรังได้เลยเพราะว่า ยังไงต้นนี้ก็ด่างอยู่แล้วนี่ด่างติดมาอยู่แล้วนะคะพี่ๆนะคะต้นที่3นะคะแล้วก็ ต้นที่4นะคะ ต้นที่3กับต้นที่4แอดมิน ถ้าพี่ๆสนใจจริงๆแอดมินเขาขอคุยนะคะเพราะว่าเขายังเล็กอยู่แต่เขาเป็นหน่อค่ะเป็นหน่อนะคะน่าจะติดแล้วเรียบร้อยนะคะเป็นหน่อเล็กๆนะคะ สำหรับเซตต่อไปนะคะพี่ๆจะเป็น หนุมานอมพระพราค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งแอดมิน บอกเลยว่าหนุมานอมพระพราแอดมินเนี่ยคือเอาง่ายๆเลยกระถางไอ้เนี่ยค่ะ ก็ รากก็เต็มกระถางเหมือนกัน ต้นแรกนะคะ ต้นที่1ต้นที่2สำหรับหนุมานอมพระพราค่ะ นี่ต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ พี่ๆอย่างนี้เลย นะคะ ต้นที่2ต้นที่3นะคะ พี่ๆเนี่ย เขาใหญ่มากเลยนะคะ นี่เขาแบบช่วงนี้เขา ต้นนี้นะคะแอดมินได้แยกหน่อมานานแล้วก็เขาน่าจะแข็งแรงและไม่มีการแบบ เขาเรียกอะไรไม่มีการ <coughs> เนี่ยใบใหญ่แล้วไม่มีการแบบทิ้งใบแล้วนะคะ ต้นที่4สำหรับหนุมานอมพระพราค่ะ เขาเป็นหน่อนะ อันนี้ค่ะเขาเป็นหน่อค่ะ แข็งแรงมากๆค่ะ นี่อยู่กระถาง4นะคะ สำหรับเซตต่อไปนะคะ3เซตไปแล้วนะคะพี่ๆเซตต่อไปจะเป็น เซตต่อไปจะเป็น ไก่ราชาวดีมีอยู่2ต้นด้วยกันนะคะพี่ๆเดี๋ยว ไปดูกันเลยนะคะ ซึ่งจะแบ่งปันได้แค่2ต้นค่ะสำหรับนี่เลย ต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ไก่ราชาวดีนะคะเขาตอนนี้เขาไม่ได้อยู่มีแค่ต้นเดียวนะคะพี่ๆตอนนี้เขาแตกแล้ว นี่ค่ะเขาแตกแล้วเพราะแอดมินแบ่งปันไปเยอะแล้วนะคะ นี่เลย มีอยู่ประมาณ3ต้นด้วยกันนะคะ ในกระถางเดียวแอดมินไม่เอาออก <laughs> ขี้เกียจเอาออกค่ะ ก็ท่านใดสนใจก็กริ้งกลังได้เลยนะคะ ซึ่งต้นแม่ แอดมินได้ขึ้นตามคลิปให้แล้วนะคะ ไก่เนี่ยแอดมินมีอยู่2ต้นนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็กริ้งกลังได้เลย แล้วอีกอย่างเขาแตกแล้วนะคะ แข็งแรงแล้วนะคะ ต้นนี้นะคะ ไก่ราชาวดีต้นที่2นะคะ อ่ะเอาไปใหม่ค่ะ ต้นต่อไปนะคะ จะเป็นเซตต่อไปนะคะ ไปใหม่ อันนี้จะเป็น นี่เลยนะคะ จะเป็นพลักนะคะ ซึ่งต้นใหญ่ๆกันเลยนะคะ พี่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ พลักนะคะ เขากำลังแตกแบบเยอะมากเลยนะคะต้นที่1ของพลัก ต้นที่2ของพลักค่ะ ก็แตกเหมือนกันนะคะ พี่ๆนี่เลยนะคะ นี่สวยๆเลยพลักนะคะ นี่ แล้วก็ แข็งแรงค่ะ นี่รากโผล่แล้วนะคะ พี่ๆนี่เลยนะคะ เป็นพลักนะคะ พี่ๆคะ มี2ต้นนะคะสำหรับพลัก ต้นต่อไปนะคะ พี่ๆสำหรับ อันนี้แบบ แถมๆเลยนะคะ ต้นนี้มีอยู่ทั้งหมด5หน่อด้วยกันนะคะ ต้นนี้จะเป็น สวยๆเลยค่ะเป็นเพชรพันล้านนะคะ เป็นเพชรพันล้านนะคะพี่ๆนี่เป็นเพชรพันล้านค่ะต้นมีต้นเดียวค่ะถ้าท่านใดสนใจก็กลิ้งกลาง ต้นต่อไปนะคะพี่ๆนี่จะเป็นต้น <coughs> มงกุฎเพชรค่ะแล้วก็มีต้นเดียวเหมือนกันนะคะพี่ๆนี่ เขาแตกแล้วนะคะพร้อมที่จะเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะต้นนี้เป็นมงกุฎเพชรค่ะ มีทั้งหมด ประมาณนี้เลยไม้ทุกต้นเป็นไม้แยกหน่อค่ะ เป็นไม้แยกหน่อนะคะพี่ๆท่านใดสนใจก็กริงกลางได้เลยหรือ เข้าไปดูที่ เพจ ไปที่เพจคุณต้นไอทีได้เลยนะคะ แล้วอย่างที่แอดมินบอกนะคะถ้าท่านใด ต้องการรวมเซตนะคะชี้ได้เลยและแอดมินจะรวมเซตให้นะคะแล้วก็ไม้ทุกต้นอย่างที่แอดมินแจ้งไปเป็นไม้แยกหน่อค่ะ สามารถที่จะ เป็นต้นแม่ได้เลยมีหัวทุกต้นค่ะ แอดมิน ไม่โกหกแน่นอนนะคะพี่ๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์ที่เพจคุณต้นไอที ฝากติดตามเพจคุณต้นไอทีด้วยนะคะบอนสีค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่ๆแอดมินก็เอาบอนสีแบบไม้แยกหน่อนะคะแบบในคลิปเลยนะคะมาแบ่งปันพี่ๆค่ะ ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกบอนสีและไม้มงคลต่างๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะพี่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะไปดูรูปที่ เพจคุณต้นไอทีบอนสีเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ ค่ะ